สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง News Update ของเราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ วงการบันเทิงก็ได้สูญเสียพระเอกชื่อดังอย่างอ๋อมอรรคพันธ์จากไปอย่างสงบในวัย 39 ปี หลังป่วยด้วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจ และได้เข้ารับการรักษาตัวประมาณ 2 ปี กระทั่งวันที่ 22 กันยายน 2567 ได้มีรายงานว่าอ๋อมอรรคพันธ์เสียชีวิตแล้ว จากนั้นครอบครัวได้เผยกำหนดการพิธีสวดอภิธรรมตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 26 กันยายน และพิธีฌาปนกิจในวันที่ 28 กันยายน ณ วัดธาตุทอง กรุงเทพมหานคร และในกำหนดการนั้น ส่วนของท้ายข้อความระบุว่า บิดามารดา และชื่อของดาเรียเชฟลุก ระบุเป็นภรรยา และสุดท้ายเป็นชื่อของน้องสาวอ๋อมอรรคพันธ์ ซึ่งชื่อของดาเรียเชฟลุก สาวชาวต่างชาติ ถูกเป็นจุดสนใจค่อนข้างเยอะ เพราะถือเป็นการเปิดตัวครั้งแรก ในฐานะภรรยาของอ๋อมอรรคพันธ์ แต่งงานมีครอบครัวแล้ว เรื่องราวความรักของอ๋อมอรรคพันธ์กับดาเรียเชฟลุก ไม่เคยเปิดเผยไว้ที่ไหนมาก่อน มีเพียงคำบอกเล่าว่าอ๋อมกับดาเรียคบหาดูใจกันมาระยะหนึ่ง ก่อนที่เจ้าตัวจะป่วยและเข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งระหว่างที่อ๋อมรักษาตัวอยู่นั้น ครอบครัวและภรรยาดูแลเป็นอย่างดี และเมื่อสื่อมวลชนได้เห็นดาเรียเชฟลุกในพิธีสวดอภิธรรมอ๋อมอรรคพันธ์ ต้องบอกเลยว่าดาเรียมีกริยาที่เรียบร้อยมาก นั่งพนมมืออย่างงดงามระหว่างพระสวด คาดว่าดาเรียอยู่ในเมืองไทยมาเป็นระยะนานพอสมควรแล้ว และสนิทสนมและเป็นหนึ่งเดียวกับครอบครัวของอ๋อมอรรคพันธ์ โดยคุณแม่และน้องสาวของอ๋อมอรรคพันธ์ก็คอยประคองดาเรียเชฟลุก และดูแลเป็นอย่างดีในระหว่างที่กำลังเศร้าโศกเสียใจที่ได้สูญเสียสามีอันเป็นที่รักไปอย่างกระทันหัน และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ